สวัสดีครับพบกับ QOOMAISTUDIO นะครับ วันนี้นะครับ เราจะมาทำการรีวิวสตั๊ดอีกแล้วนะครับ อาจจะเห็นแวบๆแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ยี่ห้อนี้นะครับ ยี่ห้อคนไทยนะครับ คนไทยใส่นะครับ ยี่ห้อแพนนะครับคอนเซ็ปต์เขาคือคนไทยใส่แพนนะครับ อันนี้เป็นหนังนะครับจิงโจ้นะครับ รุ่นนะครับ มาดูรุ่นกันก่อน Viper King Kangaroo Viper King Kangaroo นะครับ ตัวนี้เป็นสีแดงนะครับ นี่มาดู อ่ะทีนี้ดูใกล้เลยครับ ซูมตากล้องมาที่ที่รองเท้าเลย เดี๋ยวเก็บไว้ข้างหนึ่ง รุ่นนี้นะครับ เป็นหุ้มข้อนะครับ หุ้มข้อนี่ เป็นปีห้าแปดนะครับ รุ่นนี้ปีห้าแปด รู้สึกว่าจะได้มาในราคาเก้าร้อยนะครับ นี่ครับ หนังจิงโจ้ หนังจิงโจ้จะเป็นหนังจิงโจ้อยู่ด้านครึ่งด้านหน้านะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ลอง test เลย ข้างหน้า <coughs> มีโลโก้แพนนะครับ อยู่ใน เอ่อเขาเรียกว่าตัวหุ้มข้อนะครับ มาดูด้านใน ด้านในนะครับ ก็มีแพนนะครับ ยังไม่ได้ใส่นะครับ ตัวนี้ แค่ลองอย่างเดียว มาดู soft ด้านนอกนะครับ soft ด้านหน้าอย่างที่บอกไปนะครับ soft ด้านหน้า อ่ามาดูใกล้ๆ soft ด้านหน้าจะเป็นหนังจิงโจ้นะครับ ตัวนี้ และตรงนี้นะครับ เนื่องจากมันเป็นปีที่มันมันเก่าแล้วนะครับ ไอตัวเอ่อ upper มันอาจจะมีรอยฉีกรอยปริของหนังนะครับ ด้านหลังนะครับ ตรงนี้จะเป็นเหมือนพลาสติกหรือหนังที่มันเหนียวเหนียวนะครับ นี่ตรงนี้มันจะเหนียวเลยนะครับ นี่นะฮะเป็น texture นะครับ เป็น texture ขึ้นมาเป็นเป็นเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยม ตรงนี้ก็เป็น texture การอัดขึ้นรูปของอ่า upper นะครับ ก็ดูพื้นครับ พื้นก็จะเป็นสีขาวปุ่มสีแดงนะครับ ก็จะเป็นพื้นทรงทั่วๆไปของแพนนะครับ ที่มีแทบจะทุกรุ่นนะครับ ทรงนี้พื้นนี้นี่อ่ะดูครับ ดูภาพใหญ่อีกทีหนึ่งนะครับนี่ครับ เป็นแบบหุ้มข้อนะครับ นี่เป็นรองเท้าของน้องนะครับ ไม่ได้ใส่เองนะครับดูครับเวลาใส่กับขามันเป็นยังไงไม่ธรรมดานะครับ สีเนี่ยเจ็บจริงๆนะครับ น่าได้ใส่เตะกีฬาวันครูแน่นอนนะครับครูบีมนะครับ นี่ นี่นะครับ เจ้าของนะครับ เล่นกับบอลนะสัมผัสบอลดูนะครับ นี่ อาจจะย้อนแสงหน่อยนะฮะ เพราะว่า แสงอยู่ทางนู้น เดี๋ยวกล้องไปอีกทางหนึ่ง เอาโอนาน่าจับโก้หน่อย เดี๋ยวให้ครูบีม test หน่อย
เองนะ เออจะเหินเหรอ
ก็มาถามคนใช้กันดีกว่านะครับ นี่นะครับ เป็นไงบ้างครับ น้องบีมน้องบีม
จากที่ใช้แพนมาหลายคู่นะครับ ก็บอกได้คำเดียวว่าเหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมนะครับ
<chuckles>
อ๋อแพนมันจะเหมือนเดิมนะครับใครที่อยากได้นะครับ
ก็ก็ ก็ดีเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า
อ๋อ ดีเหมือนเดิม
เริ่มเริ่มเริ่มไม่เกี่ยวกับรองเท้าแล้วครับ
อ๋อ เกี่ยวคนเตะใช่ไหมครับ
ใช่เกี่ยวคนเตะแล้วครับตอนนี้
แล้วคนเตะเป็นไงบ้างครับตอนนี้ ดีเหมือนเดิมไหม
ก็ รู้สึกว่ามันใหม่ครับคู่นี้
นะครับ อ๋อ มันความรู้สึกมันแค่ใหม่นะครับโอ้โห
ใช่ครับ เออก็ถือว่าเข้ากับขาดีครับรู้สึก
หนังสัมผัสเป็นไงบ้างครับ
ความสัมผัสค่อนข้างนุ่มนะครับแบบโบ๊ะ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 
อ๋อโบโบเลย
ใช่
อ๋อ นี่นะครับ ก็การรีวิวแพนของเรานะครับ อะไรนะรุ่นอะไรนะ
ครับผม เว
<laughs>
เวเฮ้ย Viper King
Viper King นะครับ
Kangaroo
Kangaroo นะครับปีอะไรนะครับ
ครับผม ปีสองพันสิบแปดครับ
สองพันสิบแปด นะครับก็ประมาณนี้นะครับ
ครับผม
ใครชอบก็ไปหาซื้อได้นะครับ
ครับผม
อันนี้ได้มาในราคาถูกนะครับ เก้าร้อยกว่าบาทนะครับ จากราคาจริงเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ ราคาเต็มหุ้มข้อเป็นห้าพันเก้าครับ
ห้าพันเก้าร้อย นะครับเพราะฉะนั้นใครสนใจนะครับ
ใช่
ไปซื้อได้นะครับก็
เย็บเย็บด้วยนะครับ
อ๋อเย็บด้วยอ๋อ
ซื้อแล้วต้องเย็บด้วย
นี่เขาเย็บมาแล้วนะครับ เย็บแล้ว
ใช่ครับ
เพราะว่ามันปีมันเก่าหน่อยนะครับ เราต้องเย็บเพื่อความแข็งแรงนะครับ
ใช่ครับ
ใครชอบกดไลค์ กด ซับสไครบ์ นะครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบาย